बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं।
เนปาล ดินแดนแห่งภูผาหิมาลัย นครแห่งจินตนาการ ที่อยู่อาศัยของผู้คนมากมาย หลายเผ่ากอ ถูกถักทอด้วยวัฒนธรรม ลัทธิ ประเพณี ศาสนาได้อย่างลงตัว พระพุทธศาสนาเคยเจริญรุ่งเรืองในแถบนี้ ตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลมาแล้ว จนเรียกว่าที่นี่เป็นพุทธอาณาจักรแห่งหิมวันตประเทศ ในขณะที่อินเดียนั้น พระพุทธศาสนาเสื่อมทรุดร่วงโรยไปตามกาล เนปาลนับเป็นอาณาจักรสุดท้ายที่พระพุทธศาสนาไม่ขาดสูญ แม้จะมีการผสมกลมกลืนไปบ้าง แต่หน่อกล้าของพระพุทธศาสนาก็ยังคงงอกงาม ครั้งพุทธกาลเคยมีพระอรหันต์ถึง 20,000 รูป ได้นำพุทธธรรมเข้ามาส่องประกายทั่วหิมวันตประเทศให้สว่างไสว แต่ไม่นานนัก ความเป็นอนิจจังก็เข้ามาครอบครองพื้นที่ เมื่อกองทัพเจ้าชายวิทูธพะ เคลื่อนจากนครสาวัตถี ย่ำยีกรุงกบิลพัสจนแหลกราน พวกเจ้าสักยะ 17,000 ชีวิตถูกปลงพระชน เจ้าสักยะพากันหลบหนีภัยคุกคาม เข้าดงลึกแห่งป่าหิมพานต์มาตั้งเมืองใหม่ แถบหิมวันตประเทศ ครั้งนั้นเป็นความสูญเสียของพระพุทธศาสนาอย่างแรงเกือบล่มสลาย พระพุทธศาสนาเริ่มมีแสงเงินแสงทองส่องฟ้าให้พุทธธรรมประกายแสงได้อีก เมื่อพระเจ้าอโศกมหาราช เสด็จมาสักการะสถานที่ประสูติของพระบรมศาสดา ที่ลุมพินีวันสถาน หลังจากราชาภิเษกแล้วได้ 20 ปี ทรงปักเสาศิลาจารึกไว้และสร้างสถูปที่เมืองกบิลพัส แม้สภาพเมืองขณะนั้นเป็นเมืองร้างก็ตาม สมณะเฮียนจังหรือถังซัมจั๋ง พระธรรมจาริกจีน ได้บันทึกเกี่ยวกับเนปาลในหมายเหตุประเทศตะวันตกสมัยราชวงศ์ถัง ชื่อ ใต้ถังไซฮกกี ว่า มีพระภิกษุประมาณ 2,000 รูป นับถือทั้งพระพุทธศาสนาและลัทธิมิจฉาทิฏฐิ พุทธวิหารและเทวสถานมีมากตั้งอยู่ติดต่อกัน พระสงฆ์มีทั้งฝ่ายมหายานและหินยาน พระราชาอยู่ในวรรณกษัตริย์เลื่อมใสพระพุทธศาสนา อากาศหนาวเย็นมาก ขนบธรรมเนียมหยาบ ผู้คนในหุบเขาหิมาลัย เมื่อมหาวิทยาลัยนาลันทาแหล่งศึกษาพระพุทธศาสนาแห่งใหญ่ในอินเดียถูกทำลายล้างโดยกลุ่มผู้นับถือศาสนาอิสลาม ทำให้พระภิกษุและศาสนิกจำนวนมากทั้งฝ่ายมหายานและเถรวาท พากันอพยพหลบภัยเข้าไปในเนปาล พร้อมกับขนคัมภีร์อันทรงคุณค่าทางพระพุทธศาสนาเข้ามาด้วย ศาสนิกผู้เป็นมหายานมีพลังประกาศพระพุทธศาสนาได้มากกว่า ทำให้ลักษณะดั้งเดิมของพระพุทธศาสนาที่มีชาวสักยะบรรพชาอุปสมบทอยู่นั้นเริ่มไม่มั่นคง เพราะฝ่ายมหายานมีการประยุกต์พระพุทธศาสนาจนต้นเขาเดิมเจือจางไป จนกระทั่งถึงพุทธศตวรรษที่ 19 พวกพราหมณ์ก็เข้ายึดครอบครองเนปาลภาคเขาไว้ทั้งหมด และส่งเสริมศาสนาพราหมณ์ โดยเฉพาะ นำลัทธิตันตระเข้ามาเผยแผ่เคียงคู่ไปกับพุทธศาสนา ทำให้ประชาชนมีปัญญาไม่มาก แยกไม่ได้เลยว่า ศาสนาพุทธกับลัทธิพราหมณ์แตกต่างกันอย่างไร เป็นเหตุให้ลัทธิตันตระแพร่ขยาย ยิ่งในสมัยพระราชาชัยสถิติมละ ผู้นับถือศาสนาฮินดูอย่างเคร่งครัดเป็นเจ้าผู้ปกครอง ได้บังคับให้ภิกษุสามเณรในพุทธศาสนาลาพรตเพื่อไปสมรสแต่งงานเพื่อเร่งความเข้มข้นในการแบ่งชนชั้นวรรณะ ตามคำสอนของลัทธิพราหมณ์ ครั้งนั้น พระภิกษุที่เป็นศากยะ ได้ถูกบังคับให้ลาสิกขาหันกลับไปครองเรือนและใช้สกุลศากยะจะมีอยู่จำนวนหนึ่งที่ยังครองเพศสมณะ ได้ประคับประคองพระพุทธศาสนาให้อยู่ได้ หลังจากนั้นไม่นาน ผู้นับถือพุทธศาสนาก็ถูกฮินดูกลืนไปหมดสิ้น เว้นแต่ผู้ นั้นที่ยังมั่นคงทำรงอยู่ในพระพุทธศาสนา เมื่อพุทธศาสนาแบบวัชรยานเข้ามา การผสมผสานระหว่างพุทธศาสนากับศาสนาท้องถิ่นก็เกิดขึ้น และอย่างรากฝังลงลึก ศาสนาพุทธแบบวัชรยานกับลัทธิตันตระที่นับถือเจ้าป่าเจ้าเขาภูตเรือนผีบ้าน ก็เข้าครอบครองถิ่นหิมาลัยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ลุมพินีวัน ปัจจุบันเป็นพุทธอุทยานที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งปีฉลองพุทธชยันตี 25 พุทธศตวรรษ สมัยที่พระท่านอูทันชาวพุทธพม่า เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเลขาธิการสหประชาชาติ ได้เห็นความสำคัญของพุทธสถานแห่งนี้ จึงผลักดันให้มีการพัฒนาลุมพินี เมื่อปีพุทธศักราช 2510 โดยให้เข้าอยู่ในโครงการพัฒนาของสหประชาชาติจนเป็นผลสำเร็จ และได้ตั้งคณะกรรมการระหว่างประเทศเพื่อพัฒนาลุมพินีขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2513 ประกอบด้วยผู้แทนจากประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนารวม 13 ประเทศ รวมทั้งประเทศไทยด้วย คณะกรรมการนี้ได้ร่วมกันจัดทำแผนแม่บท โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะช่วยการพัฒนาลุมพินีให้เป็นศูนย์กลางแห่งพลังทางจิตใจ และสันติสุขของมวลมนุษยชาติในโลก โดยยึดพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแนวทาง จากนั้นได้เชิญชาวพุทธทั่วโลกให้รวมใจกันสร้างพุทธานุสรณ์สถาน น้อมเป็นพุทธบูชาองค์พระบรมศาสดาผู้ประกาศพุทธธรรม นำสันติภาพให้เกิดขึ้นในโลกมาแล้ว 2,500 ปี
ณที่ลุมพินีวันสถาน อันเป็นแผ่นดินเกิด ของพระพุทธเจ้า หรือเราเรียกว่า สถานที่ประสูติ ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ลุมพินีวันสถาน เป็นสวน แห่ง การรวมน้ำใจ ของ ชาวกบิลพัส กับชาวเทวทหะ หรือ เป็นสถานที่พบปะ ในเชิงชั้น ฉันปริยุรญาติ ระหว่าง โอริยวงศ์ กับศากยวงศ์ สองวงศ์ มีความตรงกันก็คือ เผ่าพันธุ์สายเลือด
สวนลุมพินีวัน คือสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า อยู่ในตำบลลุมมินเด้ ก่อนนั้นยังคงอยู่ในเขตอินเดีย ต่อมาเมื่อมีการแบ่งปันเขตแดนหลังสงครามปีพุทธศักราช 2493 ลุมพินีวัน ตกอยู่ในเขตของประเทศเนปาล บริเวณลุมพินีวันในเขตโบราณสถานก่อนนั้น เคยเป็นสังฆารามที่รุ่งเรืองมาแต่อดีต มีก้อนอิฐเรียงตั้งให้เห็นเป็นรูปร่างทรงกลมแบบเจดีย์ ลักษณะสี่เหลี่ยมแบบวิหาร หรือเสนาสนะ ซึ่งเป็นองค์ประกอบของอาวาสในครั้งโบราณ และต้นโพอายุหลายร้อยปี กับสระน้ำที่เก่าแก่ของลุมพินี เมื่อมองย้อนอดีต สถานที่นี้ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวหะ มีโขดเขาล้อมรอบประดับด้วยหมู่ไม้นานาพันธุ์ ทั้งสระน้ำ บรรณศาลาที่พัก ดอกไม้สวยงามส่งกลิ่นหอมและโรยรื่นชื่นใจในฤดูใบไม้ผลิ เป็นสวนพฤกษชาติที่หย่อนใจ เวลาว่างจากการงานของชาวกบิลพัสและชาวเทวทหะ พระมหาบุรุษ ก่อนเสด็จอุบัติลงสู่โลกมนุษย์ ทรงพรรณนาถึงปัญจมหาวิโลกนะ5ประการ คือการอันควร ทวีปอันควร ประเทศอันควร ตระกูลผู้ให้กำเนิดอันควร และมารดามีอายุอันควร จึงตัดสินพระทัยลงสู่พระครรภ์พระนางสิริมหามายาอัครมเหสีของเจ้าชายสุโธทนะ เมื่อวันอาสาฬหปุรณมีเพ็ญเดือน8เมื่อพระครรภ์ของพระนางแก่จวนครบทศมาส ตามขนบธรรมเนียมของคนอินเดียสมัยนั้นมีความเชื่อว่าฝ่ายหญิงจะต้องเดินทางไปอยู่คลอดบุตรที่บ้านพ่อแม่ของตน พระนางสิริมหามายา จึงเสด็จไปพระราชวังเดิมของกษัตริย์โกริยะ พระราชบิดาของพระนางที่เมืองเทวทหานคร เมื่อขบวนยาตราไปได้ประมาณ 20 กิโลเมตร จากกบิลพัสถึงป่าลุมพินี พระนางเจ้าประชวรพระครรภ์จะประสูติ โปรดให้หยุดขบวนใต้ต้นสาละ ทรงยืน สาละณวันวิสาขปุรณมี ดิถีเพ็ญเดือน6 80 ปีก่อนพุทธศก เวลาสายใกล้เที่ยง เจ้าชายสิทธัตถะราชกุมาร ก็ได้เสด็จประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดา ทรงเพียบพร้อมด้วยมหาปุริสลักษณะ32 ประการครบบริบูรณ์ อันเป็นลักษณะแห่งองค์พุทธางกูลโดยเฉพาะ และก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่ง เมื่อพระองค์เสด็จออกจากพระครรภ์ แล้วทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ก้าวพระบาทออกไปได้7 ก้าว เป็นบุพนิมิตหมายว่า ในนั้นพระองค์ประสูติบริสุทธิ์ ไม่เปรอะเปื้อนพระองค์ด้วยพระครรภ์มลทิน มีหมู่เทพยดามาคอยรับ มีทานน้ำร้อนน้ำเย็นพร้อมที่จะสงสนานพระวรกาย สำหรับการประสูติพระพุทธองค์ได้ตรัสเล่าให้กับพระอานนท์ฟังในภายหลังว่า ดูก่อนอานนท์ หญิงอื่นๆย่อมนั่งคลอดบ้างนอนคลอดบ้าง ส่วนมารดาแห่งโพธิสัตว์หาเป็นอย่างนั้นไม่ มารดาแห่งพระโพธิสัตว์ย่อมยืนคลอดพระโพธิสัตว์ ดูก่อนอานนท์โพธิสัตว์คลอดแล้วเช่นนี้ เหยียบพื้นดินด้วยฝ่าเท้าอันสม่ำเสมอ ผินพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ ก้าวไป7 ก้าว มีฉัตรขาวกั้นอยู่เบื้องบน ย่อมเหลียวดูทิศทั้งหลาย และทรงเปล่งวาจาประกาศความสูงสุดว่า เราเป็นผู้เลิศที่สุดแห่งโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดแห่งโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดแห่งโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ภพใหม่ของเรา จะไม่มีอีกแล้ว
ช่วงระยะลมหายใจที่เหลือ ข้าพเจ้า ขอตั้งต้นชีวิตใหม่ ขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอเป็นคนใหม่ในหัวใจเก่าเริ่มทำสิ่งดีๆ ให้งอกงามไพบูลย์ อัคโคหะมัสมิโลกัสสะ เราต่อไปนี้เมื่อการเกิดมีแล้ว เราจะเป็นเลิศ เราจะเป็นผู้ประเสริฐ เราจะเป็นผู้เจริญ เรามีโอกาสที่จะปรับเนื้อปรับตัว ลุมพินีวันสถานที่แห่งนี้ จึงมีวิธีที่จะ ปลอบขวัญบำรุงหัวใจให้กับชาวพุทธบริษัทเชิญเถิดท่านทั้งหลาย เชิญไปสถานที่ประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับเรา
เสาศิลาจารึกพระเจ้าอโศก พระเจ้าอโศกทรงบัญชาให้ตั้งขึ้น เพราะทรงมีพระประสงค์ต้องการสร้างอนุสรณ์ไว้กาลนาน เมื่อคราวเสด็จไปลุมพินีหลังจากครองราชย์ได้ 20 ปี หลังพระพุทธปรินิพพานได้ 236 ปี เมื่อทำสังคายนาครั้งที่ 3 ที่อโศการามเมืองปาตลีบุตรเสร็จแล้ว ก็เสด็จธรรมยาตราจาริกแสวงบุญสักการะพุทธสถานตามหมู่สงฆ์ มีพระโมคคัลลีบุตร ติสสเถระ หรือที่สายมหายานเรียกว่า พระอุปคุตเป็นผู้นำ พระผู้นำธรรมยาตราชี้ให้พระเจ้าอโศกทอดพระเนตรสถานที่สำคัญและทูลว่าณที่ตรงนี้ คือที่ประสูติของพระบรมศาสดา พระเจ้าอโศกดีพระทัย ทอดพระองค์ลงกราบกับพื้น แล้วลุกขึ้นประนมมือประทักษิณขอบูชาที่พระพุทธเจ้าประสูติ ดร.ฟูเรอร์เป็นผู้ค้นพบเสาศิลาจารึกเป็นคนแรกเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2438 ขณะที่พบหลักศิลาจารึกถูกอิฐหักกากปูนถมทับอยู่หลายฟุต วัดส่วนสูงของเสาได้ 26 ฟุต 6 นิ้ว 8 ฟุต 6 นิ้วฝังอยู่ในดิน วัดส่วนกลมได้ 7 ฟุต 3 นิ้ว กล่าวกันว่าเดิมสูงประมาณ 70 ฟุต และมีอักษรจารึกที่เสา สระโบกขรณี ในบริเวณลุมพินี มีสระน้ำหรือเรียกว่าสระโบกขรณี ลักษณะลึกลงไปเป็นชั้นๆสามารถเดินรอบได้ น้ำในสระใสพอที่จะเห็นเงาสะท้อนของต้นโพใหญ่ได้ชัดเจน สระแห่งนี้ตามประวัติเชื่อกันว่าเป็นจุดเดียวกับสระโบราณที่พระนางสิริมหามายาพุทธมารดาสงน้ำก่อนถวายการประสูติพระราชกุมาร ชาวบ้านย่านนี้เขาถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่ง ข้างสระมีต้นโพใหญ่อายุกว่า100 ปี ผู้แสวงบุญนิยมมานั่งสวดมนต์ใต้ร่มโพ บางครั้งมักจะมีผู้ที่ชอบเสี่ยงทายมาลอดโพรงที่ต้นโพ จนเป็นที่นิยมของชาวท้องถิ่น วิหารมายาเทวี มายาเทวีวิหารเมื่อครั้งก่อนเป็นวิหารที่สร้างด้วยอิฐกับปูน เป็นอาคารยกระดับมีต้นโพใหญ่อยู่ด้านหลัง ปัจจุบันหน่วยงานโครงการพัฒนาลุมพินีได้ถอนต้นโพออก รากได้เข้าไปชอนชัยทำลายโบราณสถาน และรื้ออาคารเก่าออกเพื่อการค้นคว้าโบราณวัตถุที่สำคัญ และสร้างอาคารใหม่คลุมบริเวณไว้ เพื่อรักษาสภาพโบราณสถานภายใน มีภาพหินแกะสลัก เป็นรูปพระนางสิริมหามายาเทวีพระพุทธมารดา ยืนประทับเหนี่ยวกิ่งสาละอยู่พร้อมกับพระสนม และข้างหน้าเป็นรูปเจ้าชายสิทธัตถะพระกุมารกำลังก้าวพระบาทไปบนดอกบัว จากการขุดค้นปรากฏว่า ในศูนย์กลางแห่งวิหารมายาเทวีมีห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ15ห้อง ถูกล้อมด้วยกำแพงยุคพระเจ้าอโศกมหาราช ส่วนทางทิศตะวันออก มีซากวิหารโบราณตั้งอยู่สูงในรูปของสี่เหลี่ยม ปรากฏเห็นหลักฐานการก่อสร้างทับซากเก่าเป็นชั้นๆ โดยชั้นใต้สุดเป็นยุคโมรยะหรือยุคพระเจ้าอโศก การก่อสร้างที่เก่ากว่านี้ไม่มีปรากฏ ที่ศูนย์กลางของห้องกลางสุดพบแผ่นศิลาขนาด 5x5 นิ้วเมื่อ 4 กุมภาพันธ์ 2539 นักสำรวจเชื่อกันว่าเป็นหลักฐานสำคัญสมัยพระเจ้าอโศกชิ้นหนึ่ง ที่ทรงสร้างไว้เป็นการยืนยันว่าพระกุมารเสด็จพระราชดำเนินได้7 ก้าว วัดนานาชาติ การจัดสรรลุมพินีเป็นสถานแห่งการระลึกถึงพระพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์ทรงสถาปนาขึ้นไว้ได้ 2,500 ปีนั้น ประเทศต่างๆได้สร้างศาสนสถานไว้ในอุทยานลุมพินีวัน โดยมีวัดเนปาลตั้งอยู่หน้าสวนลุมพินีวัน